เช้านี้ปลั๊กระเบิดไฟดับทั้งบ้านเลยจ้ะ เดี๋ยวลงไปดูคัทเอาท์ก่อน ไม่รู้เป็นที่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวกด ดูปลั๊กระเบิดเฉย อะไรแบบนี้อ่ะ ตั้งแต่ไฟในบ้านช็อต ยังไม่ได้ถ่าย วันนี้อ่านไปได้ฉบับเดียวแล้วไม่จบ ความจริงมันก็จบไปครึ่งนึงแล้วก็ทวนอ่ะ วันเนี้ยฉบับเนี้ยอ่านสองรอบสามรอบ เออเกินอ่ะ อ่านหลายรอบละ เพราะว่าจำไม่ค่อยได้ มันเป็นตัวเลขซะเยอะไง ฉบับเนี้ยเป็นฉบับที่ หวั่นใจที่สุด พรุ่งนี้ค่อยไปต่ออีกฉบับที่ไม่กลัวมากที่สุด ก็คือสารบัญ แล้วก็งานธุระวางแผนนู่นนี่นั่นเลย แล้วก็เดี๋ยว เคลียร์พวกเอกสารงาน ปริ้นนู่นปริ้นนี่ด้วย มีอีเวนต์ลงไปข้างล่าง รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในแม่โสด Siri ก็ รับจบทุกอีเวนต์ค่ะ เป็นคนชอบกิจกรรม เป็นประธานเชียร์ เป็นประธานนักศึกษา คุยร้อนมากเลยอะนี่เปิดแอร์สุดแล้วเนี่ย เฮ้ยมีดราม่าอีกต่างหาก ดราม่ากับอุปกรณ์ เนี่ยข้อเสียของการมี เจ้าหน้าที่คนเดียวต่องาน เวลาอีกคนไม่อยู่มัน ไม่มีใครแทนใครจริงๆ โอ้ มัน ไม่แข็งแรงเอาซะเลย โอเคขับรถก่อน บรรยากาศก่อนงานเริ่มค่ะ เขาก็จะมานั่งกินกันก่อน นั่งกิน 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 แล้วเดี๋ยวค่อยไปรดน้ำกันด้านล่าง รดน้ำมาเปียกไปครึ่งตัว ดีที่ดูไม่ค่อยออกค่ะ ใส่กางเกงขาวด้วย โอเคกินก่อน มากินอาหารแล้วจ้ะ ตัวเปียกไปครึ่งตูด อาบน้ำยังไงให้เหงื่อแตกอีกรอบนี่ขนาดสระผมมานะ ร้อนเหงื่อแตกอีกรอบแล้วเนี่ยเนี่ย เฮ้ยแต่งตัวก่อน กูไม่อยากแต่งเลยอะ ร้อนอะ โอ้ย